โอ,โอ้โหพวกกูไว้ใจอะไรไม่ได้เลยเมั้งเปียกการกูจะให้เพื่อนมึงถือไงเพื่อนกูทำอะ่ะมันผิดที่คนถือ <c oughs> หนูฝากมึงนะพี่หนูฝากมึง <c oughs> หนูฝากมึงให้พี่ไปเก็บน,น้ามึงอะ่ะกูเห็นมึงมันเพื่อนกันไงก็ฝากมันก่อนดิเป็นอะไรเหรอ เอาไปเก็บเดี๋ยวถ้าไม่เหมือนเดิมนะกูทึ่มึงแน่แล้วกูจะทาไงมันเหมือนเดิมอเหงมือนเดิมไม่ได้แล้วคุไม่เาจริงแต่ว่าชโอเต็มยครับ้อยู่แล้ว ต้องแดดดีก <c oughs> ันไปเอาไปละลายน้ำให้กูกินทีไปอารฝากเลยนะไม่ต้องมาหลบไอัหลบไปเอาไปเก็บไปเออเอาเก้ยวดีๆเกี้ยวดีๆให้ดูกคนงใ่แลก็มันตั้งใจฟังนลกหูลูกตาแตเดกพกมอยากเตนอยฟ้าเด่นดืนเด ไอ้เ้ามึงทะลึ่งแล้วกูไม่เคยทะลึ่งกับคนเล่นไดิเก้อน่ะมึงเอาหน้าไกับคนกันไอ้แล้วเป็นนาฮีมึงมาคติคือคนนั่นะแม่ไอ้เจ้ามึงด่ากูแม่มึงไม่ได้ด่ามึงนั่งคำมึงนะใช่ไหมเขาไม่รู้เรื่องหรอกเขานั่งหลับมึงรู้เปล่าว่าเบลเบลนาฮีแปลว่าอะไรอภาษาแขกเบลนาฮีแปลว่าอะไรแปลว่าน่ารักน่าสวยนี่นะั่นนั่นหน้าสวยเออเบลนาฮีเออไม่เอาไม่เอาเอาเบลหน้าคมได้ไหมหน้าคม เอาน้าคงอด้เ่นเน่าสตีนนะเบลน่าสตีน,นเ,นนเนนบลน่าสตีีมึงที่สตีเอาเยอะด่ากูเดียวมึงด,ด่ดกากูาน,าน,นู่นกูด่ามึงมากเมื่อไหร่เมื่อกี้เบลน่าสตีนนี่คือไรอ่ะไอ้แล้วมึงอคติกับกูแล้วแบบนี้อะมันแปลว่าไร เบลหน้าคมหน้าหวานเบลหน้ามีหน้ารักท่หน้าสวยเบลหน้าสติหน้าคมหน้าหวานโดนให้กูร้องชัว์เอาสายสิเออเนเฮ้ มึงมันอักติอีอักตีมึงพูดแงแรงความว่างไงอะกูร้องอะไรน,ะนุ่นตะเล่นน่ะผูบอกว่าน,นุ่นตัวเล็กนี่นุ่นตะเลนนี่นุ่นตัวเล็กนี่นุ่นตัวเออนุ่นตัวเล็กทุกคนฟังเป็นแบบนั้นจริงไหมอ่ะจริงไหมจริงไหมจะถามทุกคนก่อนทุกคนฟังเป็นแบบนั้นจริงไหมไม่จริง อ๋อแดดเขาเริ่มทะเลาะกันเองแล้วไม่ไจะถามความเมืคอกี้หรอยังเหรอจะพูดี่ถามใครเลยเนี่ยขอเรื่องความรู้สึกแก่ผมนะครับมาลองมาเรื่อยๆผมทักแก่ผมนะครับขขออบบคคุณนะครับขอผมนะครับขอบคุณครับโอ้ยับก้มลงไปถึงเวลาเขาเถอะเขาให้รางวัลเนี่ยขอบคุณเขาคุณครับทำให้มันดีๆทำให้มันดีๆเวลาเขาให้รางวัลเนี่ยมันจะทีมซักทีหลังวัวซัก ใครเข้ามานะทางขาย